นี่
อะไร
มีให้ไปกี่บาท
ก็เมื่อกี้มาขอไปร้อยหนึ่ง
หมดหนึ่งพัน
อะ
หมดหนึ่งพัน
ขอไปร้อยหมดพันยังไง
หมดหนึ่งพัน
อะไรบ้าง
ก็ซื้อ
ว่าวุ่นเลย
ซื้อนี่มาให้ แนวมากหนาหนาสิตึง หัวเหนียวแห้ง
โอ้ย
หมดหนึ่งพัน
หาเป็นจ่าก่อน
หมดหนึ่งพัน
เนี่ยเห็นหน้าเขาฟาดดิ เห็นหน้าเขาฟาดก็ไม่ได้ไม่ให้มากหนา ที่ดีเนี่ย ไอ้ยัง
หมดหนึ่งพัน
ให้งบมางบร้อยนึงก็เป็นพันไป
เพิ่มศูนย์เข้าไปอีก
ว่าบุญแล้ว อันนี้ซื้อมาทำไมคะของเราเยอะมาก
ไม่ค่ะอันนี้หนูเก็บมาจากร้านซ่อมรถค่ะ
เอาเก็บ
อยู่ในรถคันสีขาวค่ะ
เครื่องแต่งสวยซื้อทำไมคะของเราเต็มเลย
มีไม่แบ่งให้หนูอ่ะ
อะ
มีไม่แบ่งให้หนูอ่ะ
มีไม่แบ่งยังไงมันอยู่ในตะกร้าไงคะลูก
ตะกร้าไหนอ่ะ
ไม่แบ่งหนูก็ลือหา อ่ะหนูไม่เห็นหนูเห็นอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่เห็น
เออเนอะหนูไม่เห็นเองไม่เป็นไรซื้อไป อันนี้อะไร
แป้งฝุ่น ได้
ป้าเจอ ไอ้ร้าน ชิปไอ้ช็อปช็อปช็อปมันเหรอ มาสร้างเปิดเนาะ <laughs> เปิดเฮ็ดหยังร้านช็อปช็อปนี่มันมีผ่านไปผ่านมามันปิดตลอด
มี
อะไรลูก
เปิดไม่ได้อะ
เอ้ยของอันนี้ในกล่องเครื่องสำอางเราก็มี
มีไม่กล้าขอมีอ่ะ
โอ้ย
มี มันเปิดไม่ได้ ค่ะเปิดไม่ได้ค่ะ
เอาเมื่อกี้หนูก็เปิด จังก็เก่า มีไปที่ไหน ว่าวุ่นเลยบ่
บ่แม่นสิบ่ได้ใส่บ่ สามสอง สามสอง
เอาไว้ก่อนให้เราเพิ่มพลังก่อนซื้ออะไรมา
มี มันไม่ได้อะ
บ่ได้ใส่แม่มีเฮ็ดจังได โอ้ย
ไม่ได้ใส่ดอก
อันนี้คืออะไรคะ ไส้กรอกเวียนมาเวียนมาบอก
นี้เป็นที่แบบ
เอาอีหลายกินเขาซะก่อนเอากินนี่ซะก่อนโอ้ย มันก็เลยเป็นพัน
มันบ่ทันได้หอดพัน
เนี่ย
แล้วก็จ่ายค่าหลักรถ ก็เลยเบิดจ่อย
ปุ้ง กินเพิ่มพลัง เดี๋ยวหาใหม่
เดี๋ยวเฝ้า เต้เอาเครื่องสำอางมาแบ่งหนูหน่อย เอาเครื่องสำอางมาแบ่งหนูหน่อยค่ะ S M
โอเค นี่ อ่ะมันมียังหนูยังไม่ได้ขอบคุณค่ะก็ยังไม่ได้แกะใครเอ่ย
ขอบคุณ เอส เอ็ม พี ป้าหวานค่ะ
เออแล้วก็
ก็ ขอบคุณ เอส เอ็ม พี จากป้าหวานค่ะ แล้วก็ขอบคุณ เอส เอ็ม พี จากป้าบีค่ะ
แล้วก็พอหนูกินนี่เสร็จปั๊บกล่องนี้มันใช้ได้นะคะลูก หนูจะเอาไปทำอะไร
เอาไปใส่
ใส่เครื่องสำอางเลย
จัดไป
เออ หนูแกะอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ ต้อง ต้อง แกะ
มีมันแกะยาก
มันแกะยากสิ ว้าว ว้าว อันนี้ล่ะ นี่ใส่เครื่องสำอางเลย <laughs>
พอแล้วค่ะ
กินนั่นไหมเด้อ
จ้ากระแบงกินหลักจ้า
<laughs> กินได้เลยจ้า <laughs>
แม่แม่ กับป้าเชอรี่ในบ้านนะคะ ที่ส่งมาลัยมาให้อีหลาค่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ขอตังค์มามิไปเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หมดไปเท่าไหร่คะ
หนึ่งพันบาทค่ะ
ขอบคุณป้าเชอรี่นะคะ บ้านอาอายตากลมพ่อจ๋า
หน้าหมนค่ะ
ค่ะ
<laughs>
โอ้ อายแชโดว์จากแม่ แกะดูสิ ไม่ต้องนอนเลย แกะเลยจ้า ตื่นเถิดชาวไทย ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณเครื่องสำอางจากแม่ๆนะคะ
อายแชโดว์ค่ะ
ไอเชอร์ไอเชอร์
<laughs>